ค่ะ แต่ว่าขั้นร้ายที่สุดที่เขาโดนเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าเขาให้ไปทำ เคสดำก็คือว่าต้องใส่ชุดตำรวจ อันนี้มันชัดเจนเลย เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการที่แต่งกายเป็นตำรวจเขาทำไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง และเขารู้อยู่แล้วว่าคำพูดหรือสคริปต์ที่เขาพูดไป คือการเล่นกับความรู้สึกของประชาชน
ครับ
ให้กลัว
ครับ
ให้ตกใจ ให้กังวล สุดท้ายนำมาสู่การโอนเงินเข้าไปให้ตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเคสเนี้ยมันเลยกลายเป็นแบบเหมือนทุกคนให้ความสนใจ
เออ
เพราะมันเป็นคำให้การหรือว่าความ ความรู้สึกจริงๆของผู้ต้องหาที่เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะก็เหมือนที่
ครับ
น่าจะทำให้ทุกคนแบบได้ได้ประจักษ์กับหลายๆอย่างที่เราเคยบอกกันอยู่แล้วว่าตำรวจจริงเน้นอีกสักทีเหมือนที่พี่เจบอกสามครั้งก็คืออันดับแรก
อืมอืมอืม
ตำรวจจริงไม่มีทางติดต่อผู้เสียหายโดยตรง
อืม
ไม่มีทางบอกว่าคุณผิดกฎหมาย ไม่มีการบอกว่าคุณเกี่ยวข้องกับขบวนการผิดกฎหมายทุกอย่าง เพราะว่าถ้าคุณเกี่ยวข้องจริงๆ เขาจะต้องส่งเป็นเอกสารที่มีตราครุฑเป็นเอกสารราชการส่งไปที่บ้านอันนี้ทุกคนต้องต้องแบบต้องจำไว้เลยว่าอันนี้คือของแท้แน่นอนถ้าเป็นเอกสารมา
อืม
สอง ตำรวจจริงจะไม่ video call คุยกับผู้เสียหาย โดยบอกว่าเป็นการสอบปากคำใดๆก็ตาม
ค่ะ
เพราะทุกครั้งที่สอบปากคำจะต้องเราจะต้องอ่านแล้วลงลายมือชื่อ เพื่อยินยอมว่าคำให้การนั้นเป็นของจริง
อืม
และข้อสุดท้ายตำรวจจริงจะไม่มีทางบอกให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบ
เออ
เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เขาสามารถประสานกับสถาบันการเงินหรือปปงเพื่อตรวจสอบบัญชีคุณได้อยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นนะคะการจับกุมในครั้งนี้เชื่อว่าน่าจะทำให้หลายๆคนที่อาจจะเห็นคำเตือนของเราในสามข้อของตำรวจจริงจะไม่ทำเนี่ยผ่านๆตาอาจจะได้เอ๊ะได้มากขึ้นตระหนักได้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็อาจจะกล้าที่จะปฏิเสธเวลามีพวกคนแต่งกายเป็นตำรวจแล้วเข้ามาในลักษณะแบบนี้ได้มากขึ้น
โอ้ถามจริงฮะที่ผู้กองพินเคย
ค่ะ
วิดีโอคอลไปหาสาวบ้าง
ครับ ครับ
เอามันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะเอออันนี้เดี๋ยวต้องแยกแยะ
อ่า ครับแฟนครับอ่าโอเคโอเค
เออ
สมมุติสมมุติครับครับ
สมมติสมมติคือจะไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วเออแต่ทีนี้ผมเห็นข้อมูลหนึ่งที่ท่านรองบอกว่าเหมือนเราได้ได้รวบรวมข้อมูลมา
ครับ
จากนั้นนี่คือว่าส่งต่อชุดจับกลุ่ม
ครับ